Jolion สิงโตอารมณ์ดี คันจริงนะตัวถังใหญ่มาก ๆ อยู่ครึ่งครึ่งกลางๆ บี เอส ยู วี กับ ซี เอส ยู วี เหลือแบบ โอ้โห มันใหญ่เกินไปว่ะ เร่งแซงจี๊ดจ๊าดปรูดปราดช่วงล่างค่อนข้างที่จะ firm ระบบความปลอดภัยครบครันที่สุด Best in Class เซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ iMobile ตรงนี้นะ ระบบอัจฉริยะช่วยจอดอัตโนมัติอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จอดได้ สาม รูปแบบอันนี้ถือว่าดีมาก ๆ นี่คือ Haval Jolion รุ่น Ultra ครับ สิงโตอารมณ์ดีรุ่นท็อปสุดนะ ตัวนี้มาพร้อมกับออปชั่นแน่น ๆ และระบบความปลอดภัยแบบ Best in Class ราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น จะน่าสนใจขนาดไหนขับดีหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อม ๆ กันครับ เรามาเริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกและมิติตัวถังของเจ้า Haval Jolion กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าขนาดตัวถังของเจ้า Jolion เนี่ยจะอยู่ครึ่งครึ่งกลางๆ ระหว่าง บี เอส ยู วี กับ ซี เอส ยู วี แต่ทาง Haval เองเขาบอกว่านี่คือ Compact เอส ยู วี ก็คือ ซี เอส ยู วี นั่นเองนะครับ โดยขนาดตัวถังนะครับ ระยะฐานล้อของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะ ถ้าเทียบกับรถในกลุ่มนี้อ่ะถ้าผมเรียกว่า crossover อ่ะที่ผมชอบเรียกว่า crossover ไม่ว่าจะเป็น Toyota Yaris Cross นะครับที่เปิดตัวมาใหม่ เอ็ม จี VS HEV เอ็ม จี แซด เอส Mazda ซี เอ็กซ์ สาม Honda ดับเบิลยู อาร์ วี Honda เอช อาร์ วี อะไรพวกนี้นะครับ ต้องบอกว่า Haval Jolion เนี่ยระยะฐานล้อเนี่ยค่อนข้างยาว แล้วก็ความยาวตัวถังของเขาเนี่ย สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่ความกว้างตัวถังเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร แล้วก็ความสูงนะครับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก มิลลิเมตร แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับแพลตฟอร์ม GWM Raymond Platform นะครับ ซึ่งก็เป็นแพลตฟอร์มของ Great Wall Motor อันนี้เราคุ้นชินอยู่แล้วใน Haval เอช ซิก เป็นแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับสำหรับเจ้าน้องชาย Jolion สิงโตอารมณ์ดีคันนี้นะครับอ่ะรูปลักษณ์ดีไซน์เออรุ่น Ultra ให้อะไรมาบ้าง ฟีเจอร์อุปกรณ์มาตรฐานนะครับ กระจังหน้า Star Matrix อ่าดีไซน์เก๋ไก๋นะครับ แล้วก็เป็นสีเทาตัดกับสีดำพร้อมกับโลโก้ Haval แบบใหม่ ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่น Model Year ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็จะได้รับการตกแต่งเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แต่อุปกรณ์มาตรฐานก็ยังจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ นี่ระบบไฟเป็น Full แอล อี ดี มีไฟ Daytime Running Light นี่เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ตัวโครมเนี่ยเป็นเลนแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ แล้วก็มีเส้นสายสีฟ้าบ่งบอกความเป็น เอส ยู วี Hybrid เอาไว้นะครับ แล้วก็ตัวไฟตัวนี้มีไฟ Welcome นะครับ กดปลดล็อกรถปุ๊บนี่มันจะมีไฟวิ่ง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 โอ้โหแบบสวยมากๆนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของไฟ Follow Me Home ดับรถแล้วปุ๊บไฟก็จะติดคาไว้ให้อีกนิดนึงนะครับ เพื่อแบบเออเปิดบ้านนะครับ กุญจงกุญแจมืดหรือว่าไปจอดในที่เปลี่ยวๆก็ช่วยได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีกล้องรอบคันมาให้นะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ กล้องด้านหน้าอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยเป็นแบบ เอ ดี เอ เอส อยู่แล้วนะครับ มีในเรื่องของ ตัว Eye นะครับ Eye Mobile ตรงนี้นะก็มีกล้องที่กระจกด้านหน้านะครับ ส่วนด้านข้างนะครับมาพร้อมกับล้ออลลอยสี two-tone นะ ปัดเงาแล้วก็รมดำขนาด สิบแปด นิ้วนะ ตัวนี้ให้ยางกู๊ดเยียมานะครับ ขนาดยางเนี่ย สองสองห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด ระบบเบรกดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut นะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็น torsion beam ต้องบอกว่าคันจริงนะตัวถังใหญ่มากๆนะครับ ต้องมาดูคันจริงนะ ตอนแรกผมก็คิดว่า เฮ้ย Haval พอเป็น Jolion แล้วเนี่ย ถ้าเอาไปเทียบกับ Toyota Yaris Cross ที่เพิ่งเปิดตัวมาที่ Toyota เขาคุยนักคุยหนาว่าเขาตัวถังยาวสุดใน บี เอส ยู วี แล้วนะครับ พอมาดูคันจริงของเจ้า Haval Jolion เนี่ย Haval Jolion ใหญ่กว่าในทุกมิติเลยนะ ระยะฐานล้อก็ใหญ่กว่า แต่ว่าตัวรถอย่างที่บอกมันมัน คาบเกี่ยวระหว่าง บี เอส ยู วี กับ ซี เอส ยู วี นั่นเองนะครับ แต่ราคาก็ถือว่าสู้กันได้นะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ตัว Toyota Yaris Cross ที่เปิดตัวออกมาเนี่ย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ต่างกัน หนึ่งแสน บาทนะครับอ่ะด้านข้างนะครับ กล้องรอบคันนะมีกล้องด้านข้างมาให้นะครับ ที่กระจกมี blind spot นะครับ หลังคา มีทั้งราวอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็ตัวกระจกที่เป็น panoramic sunroof อันนี้เป็นซันรูฟที่เปิดได้นะ Toyota Yaris Cross เนี่ยเป็นกระจกเฉยๆ เปิดไม่ได้นะครับ มือเปิดประตู Smart Keyless อยู่แล้ว การตกแต่งก็จะเป็นเส้นสายโครเมียมแบบนี้นะครับ เสาอากาศด้านบนเป็นแบบครีบฉลาม แล้วก็ไฟเบรกด้านท้ายก็เป็น แอล อี ดี ทั้งหมด แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามเป็น แอล อี ดี มีในเรื่องของ Diffuser ท้ายที่เป็นการตกแต่งที่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้นะครับ ฝาท้ายอันนี้เป็นแบบ manual นะ ไม่ใช่ไฟฟ้า แต่ว่าทั้งหลังเนี่ยพื้นที่จัดเก็บสัมภาระค่อนข้างใหญ่โต ใหญ่กว่าใครเพื่อนเลย อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขา ก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของภายในห้องโดยสารดีกว่าว่าเออมิติตัวถังใหญ่แล้ว ภายในมันใหญ่มันกว้างขวางอย่างไร แล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกมีมาให้เยอะขนาดไหนไปชมครับสำหรับภายในห้องโดยสารของ Haval Jolion นะครับก็ต้องบอกว่ามาพร้อมกับห้องโดยสารที่กว้างขวางนะครับ ค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่เลยนะโหเนี่ยพื้นที่เหลือเฟือเลยนะครับ แล้วก็การตกแต่งเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยเส้นสี silver นะก็เป็นคล้ายๆโครเมียมตรงนี้นะครับ ที่คอนโซลด้านหน้าแผงประตูต่างๆ จะเป็นสีเงินแบบนี้เลย แล้วก็วัสดุนะครับ การบุนุ่มนะครับ soft touch นะครับ ทั้งแผงคอนโซลด้านหน้านะครับ คอนโซลตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงแผงประตูก็บุนุ่มเอาไว้นะครับแต่ด้านบนขอบประตูเนี่ยจึงเป็นพลาสติกอยู่นะนี่ก็แจ้งไว้ทราบนะครับ แต่ว่าวัสดุภายในการตกแต่งภายในค่อนข้างที่จะดู หรูหราแล้วก็พรีเมียมพอสมควรนะครับอ้าวอุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มาให้อะไรมาบ้างนะครับ หน้าจอตรงกลางตัวนี้ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ แล้วก็เป็น Navigation Built-in ด้วยนะครับ แล้วก็การปรับตั้งค่าต่างๆของตัวรถเนี่ยก็ปรับที่หน้าจอตรงนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ Android Auto ได้ สั่งการด้วยเสียงทำได้ ซึ่งสามารถรองรับการอัปเดตแบบออนไลน์ได้เลย ก็คือถ้ามีอัปเกรดใหม่ๆ เพิ่มเติมขึ้นมาฟีเจอร์ลูกเล่นเพิ่มเติมขึ้นมาก็อัปเกรดที่หน้าจอตัวนี้ได้เลยแบบออนไลน์ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตนี่มันมีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะ ตัวรถมี สามจี มี Wi-Fi ให้อัปเดตได้อัตโนมัติเลย ก็คล้ายๆกับอัปเดต iOS ในใน iPhone อ่าอัปเดตใน Android อะไรอย่างนี้ อัปเดตแบบนั้นเลยนะครับ ตัวรถคันนี้ค่อนข้างที่จะอัจฉริยะ ส่วนหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ตัวนี้มีขนาด เจ็ด นิ้ว เป็นระบบดิจิตอล full digital เต็มระบบเลยนะครับ ก็แจ้งรายละเอียดของตัวรถได้ครบถ้วน แล้วก็ด้านบนกระจกหน้านะครับ ก็มีในเรื่องของ Head Up Display มาให้นะครับ ตรงนี้คุณขับไปก็จะแสดงความเร็วที่กระจกบานหน้าเลย ก็ไม่ต้องมาก้มมองเข็มไมล์นะครับ ขึ้นมาที่ด้านหน้าได้เลย อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็ตรงคอนโซลกลางอันนี้ก็ออกแบบคล้ายๆกับ MG VS HEV เหมือนกันนะ เพราะว่าเป็น Dual Layer นะครับ ก็เป็นแยก สอง ชั้นแบบนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นแท่นชาร์จไร้สายนะ Wireless Charger แล้วก็ด้านล่างเนี่ยสามารถวางของได้ แล้วก็มีจุดเสียบ ยู เอส บี Type A ให้อีก สอง จุด Power Outlet ให้อีก หนึ่ง จุดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีไซน์คล้ายๆกับ MG VS แต่ว่าก็ดูดีนะ พอมาดูในอย่างนี้ เออ พอมีช่องวางของแยกไปก็สามารถจัดเก็บของได้เยอะขึ้น แต่ว่าหยิบค่อนข้างที่จะยากนิดนึงเหมือนกันนะครับ แล้วก็คันเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ Electric Shifter เป็นเกียร์ไฟฟ้า เป็นเกียร์ ดี เอช ที อันนี้เราคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับ Great Wall Motor ชอบทำคันเกียร์ที่เป็นแบบปุ่มหมุนๆ เป็น shifter แบบนี้นะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ ขับขับอยู่เด็กมาแบบหมุนเล่นบิดเล่น ก็เกียร์มันก็อาจจะเลื่อนไปได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับ อีกหนึ่งจุดที่ต้องพูดก็คือตัวเบาะนั่งนะครับ ฝั่งคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้า หก ทิศทาง แต่ว่าผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยเป็นปรับแมนนวลนะครับ แล้วก็ตัวเบาะฝั่งคนขับเนี่ยจะพิเศษหน่อยมีในเรื่องของระบบระบายอากาศที่ตัวเบาะด้วย เออ ก็กดเป็นเหมือนแบบพัดลมเป่าเบาะให้มันแบบไม่ร้อนนะครับ เย็นขึ้นนะครับ ขึ้นรถมาปุ๊บเปิดระบบระบายอากาศที่เบาะคนขับได้เลย อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ มีในเรื่องของระบบอัจฉริยะอย่างช่วยจอดอัตโนมัติมาให้นี่ ปุ่มช่วยจอดอัตโนมัติอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จอดได้ สาม รูปแบบ อันนี้ถือว่าดีมากๆ ล้ำสมัยสุดๆ ในกลุ่มที่เป็น บี เอส ยู วี หรือว่าเป็น ซี เอส ยู วี ด้วยกัน ถ้าไม่นับ Haval เอช ซิก รุ่นพี่เขานะครับ ก็มีเจ้า Haval Jolion นี่แหละที่สามารถจอดอัตโนมัติได้นะครับ ก็จอดเข้าซอง จอดขนาน จอดเฉียงเฉียง อันนี้เคยรีวิวกันไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวแอร์นะครับ ก็มีในเรื่องของกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้นะครับ แล้วก็เป็นแอร์ดิจิตอลแยกอิสระ Dual Zone ซ้ายขวานะ ขวาอยากปรับให้เย็นๆก็ปรับไป ซ้ายอยากปรับให้ร้อนๆก็ปรับไปแยกกันนะครับ อันนี้ถือว่าดี แล้วก็ด้านบนหลังคามีในเรื่องของ Panoramic Sunroof มาให้ ตัวนี้เป็นหลังคากระจกที่เปิดออกได้นะครับ อันนี้ถือว่าดี พวงมาลัยก็เป็น multifunction สามก้าน ทรงกลมๆแบบนี้นะครับ การใช้งานการปรับต่างๆเนี่ยก็ทำได้ที่พวงมาลัยตรงนี้เลย ส่วนในเรื่องของระบบความปลอดภัยทั้งหมดเนี่ยต้องเข้ามาปรับที่หน้าจอตรงนี้นะ อยากเปิดอยากปิดมาเลือกปรับที่หน้าจอตรงนี้ แต่ผมบอกเลยถ้าเปิดครบทุกระบบนะ โอ้โห ขับไปไหนเนี่ยตึงตังตึงตังกล้องขึ้นเด้งแจ้งเตือนกันไม่หวาดไม่ไหว เพราะว่าระบบความปลอดภัยเขาใส่มาให้เยอะมากๆ สามสิบ รายการ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันว่ามันมีระบบความปลอดภัยอะไรบ้างนะครับ ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าระบบความปลอดภัย ระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆเนี่ย Haval Jolion เนี่ยให้มาเยอะที่สุดในบรรดารถที่เป็น บี เอส ยู วี หรือว่า ซี เอส ยู วี เลยก็ตามนะ ระบบความปลอดภัยระบบช่วยเหลือเขาเยอะมากๆ แต่ก่อนอื่นเราไปดูพื้นที่ห้องโดยสารตอนหลังดีกว่า เออ มิติตัวถังใหญ่แล้วนะครับ ข้างหน้า โอ้โห ออปชั่น ล้นๆ ฟีเจอร์จัดเต็มขนาดนี้ นั่งหลังสบายหรือเปล่า ไปดูกันครับ ส่วนภายในตอนหลังครับ ต้องบอกว่า โอ้โห ขึ้นมานั่งแล้วตกใจเหมือนกันนะ เฮ้ย มันใหญ่ขนาดนี้เหรอ มันใหญ่เกินไปว่ะ ดูดิ เหลือแบบ โอ้โห เหลือเยอะมากนะครับ พื้นที่ legroom ตรงนี้ โห นั่งไขว่ห้างได้สบาย เอาคอมพิวเตอร์มานั่งทำงาน เฮ้ย มันใหญ่จริงๆนะครับ อันนี้ไม่ได้มาองค์มาอวยนะ พื้นที่ตอนหลังเนี่ยโอเคมากๆนะครับ แล้วก็ headroom ด้านบนตรงนี้ขุดเว้าเอาไว้นะ ศีรษะไม่ติดแน่นอนนี่อันนี้นั่งพิงแล้วนะครับนี่ ถ้านั่งพิงนะ ก็อยู่ในท่าสรีระแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า เฮ้ย มันนั่งสบายจริงนะ มันใหญ่ มันใหญ่ มันโป่งเลยอะ่ะ แล้วก็ตัวกระจกหลังคาเนี่ยก็มาให้ถึงตอนหลังเลยนะครับ ถือว่าโอเคมากๆ แล้วก็มีพนักวางแขนมาให้ ที่วางแก้วน้ำมีให้นะครับ แล้วก็มีเขี้ยวล็อกด้วยพนักวางแขน เออ นี่ตำแหน่งการนั่งเป็นแบบนี้เลย เฮ้ย นั่งสบายมากๆเลย ขับไปเลยสมศรีเนี่ยนั่งหลังโคตรดีนะครับ แล้วก็ที่พนักวางแขนเนี่ยมีเขี้ยวล็อกแบบนี้นะ ไม่เหมือนกับ Honda นะ Honda นี่มันแปะลงไปกับเบาะเลยนะ เออ อันนี้ถือว่าทำออกมาดี แล้วก็มีแอร์หลังมาให้นะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type A นะสองตำแหน่ง เฮ้ย ก็ครบนะ ครบ แล้วก็เบาะหลังปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับ ก็ถือว่าตามสไตล์รถแบบ เอส ยู วี อยู่แล้วก็ปรับได้แบบนี้ แล้วก็ตัวไฟเก๋งตอนท้ายนะครับ นี่ เป็นหลอด แอล อี ดี สีขาวส่องสว่างแบบนี้เลย เฮ้ย ดูดี ดูดี มีมือจับนะครับ โอเคนะ โอเคเลย วัสดุ แผงประตูถ้าบุนุ่มเหมือนคอนโซลหน้าซะหน่อย ผมว่าจะดีกว่านี้นะ แต่โอเค โดยภาพรวมนะครับ ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ถือว่าใช้ได้อ่ะสำหรับประตูท้ายนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะ ก็ต้องออกแรงยกนะ เป็นแมนนวลแบบนี้นะครับ แต่ว่ามีโช้คค้ำยันให้นะครับ แล้วก็พื้นที่ทั้งหลังค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ก็ถือว่าตรงกับมิติตัวถังของเขานะ มีไฟตอนท้ายมาให้เป็นหลอด แอล อี ดี สีขาว เออ โอเคนะครับ เบาะพับลงไปเป็น หกสิบ สี่สิบ นะ พื้นที่ก็ อ่าในข้างนี้ สี่สิบ อ่ะ ข้างนี้ พับลงมาให้ดู ปึ๊บ เมื่อพับลงไปแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ เก็บของได้จุใจแน่นอน แล้วก็พับลงไปเนี่ยค่อนข้างที่จะแฟลต เรียบลงไปนะ การจัดวางสัมภาระก็ทำได้ง่ายนะครับ แล้วก็ด้านใต้ชุด พรมตัวนี้จะเจอกับชุดปะยางฉุกเฉิน นี่แบบนี้เลยนะครับ ชุดปะยางฉุกเฉิน ไม่มียางอะไหล่มาให้นะ เออ หน้าตาประมาณนี้ อ่ะ ปิดก็ แมนนวลออกแรงหน่อยค่อนข้างหนักนะ คุณผู้หญิงอาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ สำหรับสมรรถนะการขับขี่ของ Haval Jolion นะครับ หลังจากที่ได้ลองมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ ต้องบอกว่าเป็น Hybrid เอส ยู วี อีกหนึ่งรุ่นที่อัตราเร่งช่วงต้นกระฉับกระเฉงมากๆนะ เร่งแซงจี๊ดจ๊าดปรูดปราดทันใจแน่นอนนะ ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดตัวนี้ไม่ได้เข้ามาเสริมในเรื่องของอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะ เป็นการเข้ามาเสริมในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่นะครับ อย่างที่ ทราบนะ สเปคเครื่องยนต์บล็อกนี้นะ หนึ่งจุดห้า ลิตรเบนซิน บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดกำลังสูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แรงบิดสูงถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร ซึ่งเป็นแรงบิดที่สูงที่สุดในรถแบบ บี เอส ยู วี นะ หรือว่า crossover นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยค่อนข้างที่จะอัจฉริยะเป็นเกียร์ไฟฟ้า ดี เอช ที ซึ่งตัวเกียร์เนี่ย ก็สร้างมาเพื่อรองรับรูปแบบการขับขี่ที่หลากหลายนะ ระบบไฮบริดเนี่ยมันจะมีแบบขับด้วยเครื่องยนต์อย่างเดียวก็มีใช่ไหมทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้านะ ตัวเกียร์ชุดนี้มันก็รองรับได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีบางจังหวะที่ใช้พลังงานจากมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวในการขับเคลื่อนด้วยนะ ก็ถือว่าระบบไฮบริดค่อนข้างที่จะหลากหลาย แล้วก็ตัวชุดเกียร์ตอบสนองนะครับ อัตราทดต่างๆ ถือว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็ข้อดีคือเกียร์ไฟฟ้าชุดนี้เนี่ย มันได้ในเรื่องของระบบช่วยจอดอัจฉริยะด้วย เออ พอมีเกียร์ไฟฟ้าเนี่ย ก็เลยใส่ระบบช่วยจอดอัจฉริยะตรงนี้เพิ่มขึ้นมาได้นะครับ ก็สามารถจอดแบบเข้าซอง จอดแบบขนาน จอดแบบเฉียงๆ ได้สามรูปแบบ ก็เหมือนกับรุ่นพี่ Haval เอช ซิก หรือว่า Ora Good Cat นั่นเองนะครับ เป็นชุดเกียร์ รูปแบบเดียวกันนะ ตรงนี้ อัตราเร่งนะครับ ตอบโจทย์แน่นอน หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเพียงแต่ว่าตัว Top Speed อ่าความเร็วสูงสุดเนี่ยอาจจะถูกล็อกไว้ที่ ไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ก็เป็นในเรื่องของความปลอดภัยด้วย แต่ก็ถือว่า วิ่งได้เร็วแล้วล่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแค่นี้ก็ โดนใบสั่งแล้วนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันตรายแล้วนะ ก็ขับขี่ปลอดภัยนะครับ ความเร็วสูงสุดอาจจะโดนล็อกไว้หน่อยสายซิ่ง อาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้นะ แต่ไม่เป็นไร มันถือว่าเพียงพอต่อการเดินทาง เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ ส่วน handling และระบบช่วงล่าง เออ handling ผมชอบนะ น้ำหนักพวงมาลัยกำลังดีนะครับ ไม่หนักแล้วก็ไม่เบาจนเกินไป อยู่ในค่าที่ค่อนข้าง firm เนี่ยเนี่ยนะนะ มันมีแบบเออ movement ที่โอเคนะครับ แล้วก็มีระยะฟรี นิดนึงนะเนี่ยมีฟรีนิดนึงนิดนึงขยับได้นิดนึง แต่ว่าน้ำหนักกำลังดีกำลังดี แล้วก็ระบบช่วงล่างค่อนข้างที่จะ firm มีความแน่นนะ เมื่อกี้ตกหลุมจังหวะรอยต่อคอสะพานใช่ไหม พอลงมาแล้วฟึบเนี่ยรถมันแบบเอออยู่ตัวเลยไม่แบบ rebound กลับคืนมาเด้งหยงหยงอีกทีหนึ่งแล้วก็ตอนเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงๆเนี่ยก็เอาอยู่เอาอยู่นะครับก็ไม่ล่อนไม่โคลงเคลงไม่โยนมากนะครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นแข็งกระด้างหรือว่ารองรับการขับขี่ที่สปอร์ตจ๋าขนาดนั้นนะก็ ถือว่า ขับสบายนะครับ ไม่ กระด้างแล้วก็ไม่ยวบยาบจนเกินไปค่ากลางๆ เน้นใช้งานแบบครอบคลุมเออเน้นใช้งานแบบครอบคลุมนะครับ ขับได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ผู้ใหญ่ก็ขับได้นะคันนี้วัยรุ่นอย่างผมก็ขับได้ แต่อีกหนึ่งจุดเด่นเลยของ Haval Jolion นะครับ ไม่พูดไม่ได้ก็คือในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะ ตรงนี้ พูดเลยว่า ให้มา Best in Class นะ เหนือชั้นที่สุด ให้มาเยอะที่สุด ระบบความปลอดภัยครบครันที่สุด แล้วก็ การทำงานมีประสิทธิภาพสูงด้วยนะครับ มีตัวกล้องตรงนี้นะ เป็นกล้อง Eye เนี่ยเป็นแบบ Eye Mobile ของเขานะ ชิปของเขาเนี่ย Eye Mobile เลยนะ ก็คือเทคโนโลยีขั้นสูงของ อ่าสมาร์ทโฟนจากประเทศจีนนะครับ แล้วก็ระบบค่อนข้างครบ เตือนการชนด้านหน้าเบรกอัตโนมัติเนี่ย Blind Spot ใช่ไหมเนี่ยขับขึ้นมาเนี่ย Blind Spot ขึ้นแล้ว อาร์ ซี ที เอ เตือนการชนด้านหลัง Lane Keep Lane Centering เตือนหน่วงกลับเมื่อรถออกนอกเลน Adaptive Cruise Control All Speed แล้วก็เลี้ยวโค้งให้เองอัตโนมัติด้วยนะครับ มีโค้งกว้างๆเนี่ยล็อก Cruise Control ไว้เนี่ย ตามรถคันหน้าแล้วก็เลี้ยวให้เอง แล้วก็ชะลอให้เอง แล้วก็เบรกจนจุดหยุดนิ่งออกตัวตามรถคันหน้าให้เอง ครบทุกอย่างระบบความปลอดภัยครบมากๆนะครับ เปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติ โอ้โห เบสิกมีอยู่แล้ว คือระบบความปลอดภัยอ่ะมีให้มาทั้งหมดอ่ะสามสิบ รายการ ก็คือขับในเมืองเนี่ยถึงขั้นต้องปิดระบบความปลอดภัยไว้ก่อนเลย เพราะว่าจอดติดไฟแดงมอไซค์เข้ามาแทรกเข้ามาจอดใกล้ๆ หรือว่าใครที่เดินมาเฉียดใกล้ๆนะครับ ตัวรถจะแจ้งเตือนร้องเตือน แล้วก็กล้องรอบคันเนี่ยก็ขึ้นมาแสดงให้เห็นเลยว่ามีวัตถุ อยู่จุดนั้นจุดนี้ของตัวรถนะครับ ระวังไม่ปลอดภัยเนี่ยมันขึ้นแจ้งเตือนหมดเลย ขับในเมืองก็เลยขออนุญาตปิดไว้ก่อน แต่ แจ้งให้ทราบว่าระบบความปลอดภัยเยอะจริงๆ เยอะที่สุดในคลาสเลยอ่ะแล้วก็ไว้ใจได้ด้วยระบบความปลอดภัย แล้วก็ในเรื่องของระบบเบรกอ่ะขับรถติดๆแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ อีกหนึ่งจุดที่ Haval Jolion เนี่ยโดดเด่นก็คือการใช้ Single Pedal ได้ด้วยก็ไปตั้งค่านะครับที่หน้าจอ ปรับมาให้มันใช้แป้น คันเร่งเนี่ยเป็นในส่วนของตัวเบรกได้ด้วยนะ ก็คล้ายๆกับ อ่า One Pedal หรือว่า E Pedal ของ Nissan นั่นแหละนะครับ ยกเท้าออกจากคันเร่งปุ๊บก็ชะลอหน่วงให้นะครับ อันนี้ก็มีให้ด้วยก็ถือว่าดีแล้วก็เป็นการเจนไฟกลับไปจัดเก็บที่ตัวแบตเตอรี่ด้วยอ่าก็มีให้นะ แต่ใครถนัดใช้ไม่ถนัดใช้อันนี้ก็เปิดปิดได้นะครับ ส่วนอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ หลายคนสงสัยประหยัดหรือเปล่าไฮบริดจาก Haval Jolion ต้องบอกว่าก็ไม่ค่อยประหยัดเท่าไหร่นะครับ ตัวเลข Eco Sticker ที่เคลมเนี่ย ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร ตอนนี้ผมขับอยู่เนี่ยเป็นค่า average นะ อยู่ที่ประมาณนะครับ หกถึงเจ็ด ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ก็เอามาเอา เจ็ด มาหาร หนึ่งร้อย ออกก็ประมาณ สิบสี่ กว่ากว่ากิโลเมตรต่อลิตรนะ ก็อาจจะไม่ค่อยประหยัดเท่าไหร่ ก็อย่างที่บอกไปว่าระบบไฮบริด ของ Haval Jolion เนี่ยเขา ใส่มอเตอร์เข้ามาเพื่อเสริมสมรรถนะ ในด้านขุมพลังนะครับ รถตัวถังค่อนข้างใหญ่ก็ประหยัดน้ำมันกว่า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ที่ผมใช้งานอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ประหยัดอย่างที่ คาดการเอาไว้ เออ มาขับจริงๆก็ สิบสี่ สิบห้า นะ ก็ประมาณนี้นะครับ